ตราบใดที่ ยังไม่สิ้นกิเลส องค์ภาวนามันยังไม่เกิดสมบูรณ์ ถึงเกิดมันก็ยังไม่สมบูรณ์เนี่ย ก็แปลว่ามีกิเลสอยู่ ถ้ายังมีกิเลสอยู่ ก็ทุกข์อยู่อย่างนี้แหละ ทุกข์อยู่อย่างนี้ แม้จะเปลี่ยนรูปแปลงร่างไปเป็นสัตว์ ชนิดใดก็ตาม เป็นสัตว์ชนิดใดก็ตาม ก็หมายความว่ามีสัตว์หลายชนิดเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัส หรือแสดงไว้ ว่าสัตว์โลกที่มันมี ความเป็นเรา หรือถ้าเรียกว่ามีความเป็นตัวตนอยู่ในใจ มีความเป็นในใจ เป็นเรา ถ้าเป็นเราก็จะมีความเป็นอื่นๆติดตามมามากมาย แต่ต้องเป็นเราก่อนนะ ถ้ายังมีความเป็นเรา ในธาตุในขันธ์ในรูปในนาม เพราะมันยังไม่รู้แจ้ง เรื่องสังขารรูปนามนี่แหละ มันก็เลยหลง ยึดว่าเป็นเรานี่ เอาเถอะเรานี้ จะอยู่ในอัตภาพของสัตว์ชนิดไหนก็ตาม อัตภาพต่างๆที่มีอยู่รวมทั้งความรู้สึกว่าเป็นเราเนี่ยก็อยู่กับความทุกข์ไปเรื่อยๆ เพราะมันคือก้อนทุกข์ สังขารเป็นทุกข์ แล้วความโง่ความหลงก็มายึดมั่นก้อนทุกข์ซ้ำเข้าให้อีก มันก็เลยเป็นทุกข์เพราะการยึดมั่นก้อนทุกข์ ส่วนผู้ที่ภาวนา จนกระทั่งกิเลสหมดแล้วเนี่ย ก็จะเหลือเฉพาะแต่ก้อนทุกข์ โดยไม่มีการยึดมั่นก้อนทุกข์ เมื่อไม่ยึดมั่นก้อนทุกข์ก็เลย ไม่มีทุกข์ในอริยสัจ หรือจะบอกว่าทุกข์ทางใจอันเกิดขึ้นเพราะยึดมั่นถือมั่นนั้นมันไม่มี อย่างพระพุทธเจ้าเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ท่านก็มีก้อนทุกข์เหมือนกับ พวกเราท่านทั้งหลายนี่แหละ มีอัตภาพที่ไม่เที่ยง และมันก็ มีแรงกดดันบีบคั้นในตัวมันเอง มันจึงมีการ ปวดเมื่อยหิวกระหายเป็นต้น ต้องบริหารก้อนทุกข์เหมือนกันหมดนะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ผู้หมดกิเลสก็ยังต้อง บริหารก้อนทุกข์อยู่ ต้องกินข้าวให้มันอยู่ ต้องเปลี่ยนถ่ายอิริยาบถ มีนั่งนอนยืนเดินให้มัน เป็นต้น เหมือนคนทั่วไปเลย แต่สิ่งที่พระองค์ไม่มี หรือพระอรหันต์ทั้งหลายไม่มีก็คือ ทุกข์เพราะไปยึดมั่น ก้อนทุกข์นี้ว่าเป็นเรา เป็นเราก็ไม่มีในใจเป็นอื่นๆก็ไม่มี เป็นนั้นเกิดขึ้นจากการยึดไง เมื่อไม่ยึดก้อนทุกข์มันก็คือสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติของมัน จิตมันก็ว่าง คำว่าว่างคือว่างจากกิเลส อันเป็นเหตุ ให้มายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเนี่ย นะเมื่อว่างจากกิเลสมันก็ว่างจากความเป็นเรา เมื่อไม่มีความเป็นเราเนี่ยมันก็ว่างจากทุกข์ เนี่ยทุกข์เพราะยึดมั่นไม่มีทุกข์ในอริยสัจทุกขสัจจะทุกขสัจจัง ทุกอริยสัจจังเนี่ยมันไม่มีไง ก็เหลือแต่ธรรมชาติ ที่มันเป็นทุกข์ของมันเองโดยไม่มีตัวตนคนสัตว์ เราเขาในก้อนทุกข์อะไรจะเกิดกับก้อนทุกข์ก็ ไม่มีเรามารองรับไง จิตก็ไม่เศร้าหมองแล้ว จิตไม่เศร้าหมองไม่โมโหหิวแล้วงั้นเถอะ ด่าก็ไม่มีมีความรู้สึกเป็นทุกข์อะไร นะมีใครไปด่าท่านท่านก็เฉยๆเพราะท่านไม่มีตัวตน นะแต่คนมีกิเลสพวกเราเป็นไง เป็นทุกข์ เราเนี่ยเรามันมีอยู่มันก็เลย กิเลสมันเลยปรุงแต่ง ให้เราเนี่ย มาชอบมาชังมาถูกใจผิดใจ ไปกับความเป็นอื่นๆมันก็เลยเป็นทุกข์เช่น มีเรา มารองรับความเป็นลูก ความเป็นเรามารองรับความเป็นผัวเป็นเมีย เป็นคนคนรักคนเกลียด มิตรศัตรูเนี่ยมันมีเราอยู่ ก็เลยเจอทุกข์ทนได้ง่ายก็มี ทุกข์ทนได้ยากก็มี ถ้าเราถูกใจ พอใจ ในความเป็นอะไร ก็เป็นทุกข์ที่ทนได้ง่าย ถ้าไม่ถูกใจไม่พอใจอะไร ไม่พอใจใคร ก็เป็นทุกข์ที่ทนได้ยาก เห็นไหม มันเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ แล้วไอ้เจ้าทุกข์ สองตัวคือทนได้ง่ายกับทนได้ยากเนี่ย มันก็สลับสับเปลี่ยนกันตาม เหตุปัจจัย ก็คือความชอบไม่ชอบนั่นเอง โดยมีเรานั่นแหละเป็นผู้ชอบอะไรบางอย่าง ไม่ชอบอะไรบางอย่างไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็เลยส่งผลให้เป็นทุกข์ ทนได้ง่ายที่เราเรียกว่าสุข ตามประสาสัตว์โลก ทุกข์ทนได้ยากก็ร้องโอดโอย คร่ำครวญไปว่าฉันทุกข์เหลือหลายทนไม่ไหวแล้วเด้อ ขอฆ่าตัวตายก่อนนี่ เห็นไหมทุกข์ <coughs> อาการที่บีบคั้นกดดันอยู่ในจิต ที่หลวงพ่อพูดมานี้ คนฉลาดจะน้อมพิจารณามาที่ตน เพราะมองคนอื่นก็เหมือนกัน มองใครก็มีทุกข์ตลอดเวลา นะ ทุกข์ที่เข้มข้นคือทนได้ยากเข้มข้นจนได้ฆ่าตัวตาย ทุกข์ทนได้ยากแต่ไม่เข้ม